สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ OIT Fast Track ทางลัดฉบับ OIT โดยเราจะมาศึกษาการจัดทำข้อมูลในข้อ โอ ยี่สิบหก รายงานผลการดำเนินการป้องกันการทุจริตประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมที่จะเจาะลึกในรายละเอียดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ องค์ประกอบด้านข้อมูลในข้อ โอ ยี่สิบหก มี สอง องค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่ หนึ่ง แสดงผลการดำเนินการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการทุจริต หรือส่งเสริมมาตรฐานจริยธรรม หรือธรรมาภิบาล และองค์ประกอบที่ สอง เป็นรายงานผลของปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในองค์ประกอบด้านข้อมูล องค์ประกอบที่ หนึ่ง แสดงผลการดำเนินการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการทุจริต หรือส่งเสริมมาตรฐานจริยธรรม หรือธรรมาภิบาล ที่มีรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย หนึ่ง โครงการหรือกิจกรรม สอง ผลการดำเนินการแต่ละโครงการหรือกิจกรรม สาม ผลการใช้จ่ายงบประมาณที่ใช้ดำเนินการแต่ละโครงการหรือกิจกรรม และ สี่ ช่วงระยะเวลาในการดำเนินการแต่ละโครงการหรือกิจกรรม ในองค์ประกอบด้านข้อมูล องค์ประกอบที่ สอง เป็นรายงานผลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในกรณีการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่ไม่ใช้งบประมาณ ให้แสดงให้เห็นว่าไม่ใช้งบประมาณ โดยไม่มีการเว้นว่างข้อมูลไว้ ดังเช่นตัวอย่างที่ปรากฏ สำหรับระดับคะแนนในข้อนี้มี สอง ระดับคือ หนึ่งร้อย คะแนน ในกรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และ ศูนย์ คะแนน ในกรณีที่เปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งนี้ยังมีข้อควรระวังในการจัดทำการประเมินข้อ โอ ยี่สิบหก ได้แก่ หนึ่ง หน่วยงานแสดงข้อมูล ผลการใช้จ่ายงบประมาณไม่ครบ ทุกรายโครงการหรือรายกิจกรรม หรือมีการเว้นว่างข้อมูลไว้ และ สอง หน่วยงานแสดงข้อมูลช่วงระยะเวลาไม่ครบทุกรายโครงการหรือรายกิจกรรม โดยข้อควรระวังทั้งสองข้อนั้น ถ้าผิดพลาดในข้อใดข้อหนึ่ง จะทำให้ได้คะแนนในข้อ โอ ยี่สิบหก ไปศูนย์คะแนนทันที ดังนั้นผู้จัดทำข้อมูลต้องตรวจสอบความถูกต้องอย่างละเอียด ถ้าได้ทราบข้อมูลและรายละเอียดของการประเมิน OIT ข้อ โอ ยี่สิบหก ไปแล้ว อย่าลืมทำการเตรียมข้อมูลและเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมิน ไอ ที เอ ด้วยนะคะ